สำบายดีพี่น้อง เอฟซีทุกท่านทุกสมบัติ ข่อยหา ช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง บ่มีเหี่ยวเนาะ บุกป่าบุกดง โอ้ย ว่ามันห้วยหยังไอ้นะ อยู่ห้วยหอย ก็ยังหลายเนาะ โอ้ ทางนั้นมานบ่ทางนั้น ใช่ บ่ ใช่ ป้าตุ๊ ป้าอันนั้นใช่เนาะ บ่ โธ่ นี่นะ มาตัวนี้คือเจ้าคือบ่เอาเจ้ากายยังนี่
ใช่
ตัวใหญ่ๆ มาบ่
โอ้ย ตัวน้อยมันน่ะ
มาเอาซั่นแหละ
บ่เอาเลย
ป้าโธ่ โอ้ย โพดมาไผมันมันพี่น้องเอ้ย ป้าโธ่ โพดเห็นอยู่เด้นะ
ป้าโธ่
เออ มันซุ่มนะ สมพอมันออกเนาะ
พอจังได้หลายแล้วมันแก่
บ่ได้หักแล้ว พังถิ่มนี่แล้ว
พังถิ่มนี่แหละ ได้หักออกแล้ว
แม่น เฮ็ดให้มันส้มแกงต้มเนาะ
จ่อยกูเลยนะเหือ
เอ้ย เหือแต่ เหือแต่ ตะตูก็มีอยู่เนาะ
แล้วไลฟ์สดแล้วไปทางใดบัด
ยังแล้ว ไลฟ์ให้จบ
ให้จบ
แม่น เออ ตะตูดูไหม ลงห้องพอ
เต็มกระตาเลย บ่ได้ลงแล้วสิไปนี่
ไปใช้มันมี
มีทางไปเหรอนี่
มีทางไปอยู่บ่ หน่อไม้พี่น้อง โอ้ย สาธุ ไม้โทษไม้ตื่นเด้อ ห้องแม่ตะทีตะคาน
แถวนี้นะ
ตะตูตะตีพี่น้องหลายอะไรบ่
โอ้ เป็นหยัง
อ่ะ มาซับ มาซับนี่
เสียมันก่อน
ก็จะเป็นห้วยพี่น้อง โอ้ น้ำ มันมีหอยบ่ มีอยู่หอยนี่
นี่ คันเข้าใจหานั้นได้ ได้คัน
เออ
หอยอันนั้นแหละ
ปูปลาสักสิหลายนะ
เอาใจเอา
โอ้ย ได้แต่ปลาย
พอละซ้ำ ซับแก่แล้วก็เสียมบุก
เออ
ก็น้ำปัก
น้ำไม้ลายปะ ลายทวนๆ โอ้ย โอ้ย ลายคักลายแน่
ซับแก่แล้วเสียมบุก
โอ้ย ยุง ยุง ยุง
ยุงซ้ำได้ก็ได้นี่นาง
เออ ถ้าหลังบุกปักบุกนั่นเด้อ โอ้ ที่ตักกับเธอ เห็นบ่ เห็นบ่ เราไปทางเจ้าพอแล้ว
โอ้ ตาย ตาย จ่อยเอ้ย
เบิร์ดลุยๆ นะ ลองเบิ่งเขาว่า
กูหาอาหารได้
บ่
ถึงได้ป่าหานะ กูก็ย่างไปซื่อ กูบ่ได้
ป้าหันคือตะตุ่นคือใหญ่แท้น่ะ
ใส่
นี่
เออ ซับอันไหนเฮ้ย อะ มาสิเตือนโทรศัพท์ตก
โพดโพดพี่น้อง เมื่อยก็เมื่อย เออ เขาถ่ายหุดหน้านั่น ปลาต้นแห้งนะ ใครคุณ เขาถ่ายหุดหน้าวะ ชอบด้วยมันไหม โอ้ย เออ เออ มาทางหัว
เก็บเห็ดได้นี่
บ่
เขาเก็บเห็ด
เนาะ เผื่อเขาเขี่ยเนาะ เออ โอ้ แปนเบิดแล้วเขาเขี่ยเห็ดนี่นะ โอ้ หมอเขาเอานะ โอ้ หมอพา เห็นบ่ คือเซยอยู่วะ
อ้าว ห้ามีซับ เออ เอาก็หาลงไปลงสระแล้วก็ขวมมาแล้วก็งมานี่
เออ
ถ้าตอนหน้าเราท่านได้ฮอด
เริ่มฮอดบ่ ค่ายหัวกันมันก็บ่ได้ใกล้เนาะ ทั้งหัวปลาแดกใกล้ เขาตัดไม้เฮ็ดหยังนี่นะ เออ ก้อนไม้ถี่ได้ มันหัวข่อยมันคือห่างวะ ก็ห่างๆ เป็นว่า ก็ตายปะ เออ
แม่นร้านยายหลอดเปล่าบ่อันนั้นน่ะ
ใส่ โพดโพดไม้พี่น้อง ปูป่าปูดง <laughs> สับหน่อไม้ใหญ่ พระคือขู่หวยห้างห้างนะ อึดอึดนะ ปลาคือใหญ่แท้น่ะ งูกับปูคายพี่น้อง โอ้
อีกยอดหนึ่งอยู่ข้างบนพุ้น ได้วะเนี่ย
สับได้บ่
แต่มันขึ้นเหี่ยวมันจ่อยสูงๆ พุ่นน่ะ
เอาเสียมกอพี่น้องคักแน่ได้ เออ เออ ก็สบายเนาะ มาตอนมันแมงได้
แมงอยู่ว่าตัวนี้ แมง เออ
ครับ
เห็นบ่จ่อย
เด้
ตัวมันขึ้นเหี่ยวนะฮะ เห็นบ่
เอาแล้ว
ตัวฝั่งห้วย
จับดีแล้วตกน้ำได้ เออ นั่นเธอก็หาลำเขาได้ หาลำเขาใส่เห็ดปวกก็ได้ คอนนี่แหละ บ่ได้ ไปหาหยังก็บ่ได้
ใช่ ขึ้นสูงเลยเนาะ
ตัวนี้เป็นกอไม้สังไพรพี่น้อง เป็นห้วยเนาะ เออ ไม้สังไพรเนาะ ไม้สังไพรคือบ่มีเนาะ โอ้ เฮ็ดแต่ปลาบลูเบอร์รี่ หน่อไม้บ่ อยู่ห้วยบ่ เออ ทางไหนเป็นป่าเนาะ ก็ไม้สังไพร
น่ะ น่ะ น่ะ
เออ นางขาว โอ้ย
ขาว
นางขาวตาดี
นางขาวตาดี
ดี
ยังเห็นอยู่สิ น่ะ โทรศัพท์มันก็ไฟบ้านหลาย
เออ ก็ภาวะหลาย
อันนี้มีดำละก้อนหนึ่ง ก็ก้อนหนึ่งเลยนะ
จ้ะ นะ เออ
ทางวังนะ ทางเขาลอง
คัน
แก่หลาย ทำหนึ่งก็กินบ่หมดดอก นี่ก็เมื่ออะไรนี่นะ โอ้ยตา
สมว่าเลยไม้บ่อึดบ่อยาก นั่นแต่เห็ดน่ะบ่ออกบ่ ผักอีหยังคือเป็นอันนี้ เกิดตามห้วยนี่
หาหน่อไม้
ไผถาม โอ้ย เตะ ขาเตะไม้ไปเนาะ สิล้ม เออ ทางนั้นมีกอไม้พะบาทเนาะ คือไวแต่ว่า ยุงกินสองโต ผักติ้วก็มีเด้อ อ้าว คือไต่นั่น ไต่ครัวพี่น้อง ไต่คักเนาะ เออ โอ้ย คือไวครับ เหี่ยว ปู๊ กอต้นจะสิก้นเนาะนี่ นี่ เขาก้นกันนี่ล้อนี่ โอ้ เขาเอาบ่เบิดอะเนาะ เออ งามผักติ้วเด้เนาะ มันขึ้นเหี่ยวเด้อ ฮะ อันใหญ่ปะ ปาโท ปาโท เออ มันขึ้นเหี่ยวเนาะ
เหี่ยวไปแล้ว
แต่ตุ่มน่ะหลายหลายนะ
พี่น้องนี่คนยาหานี่ คนดำนาน่ะจ้อย ลงมาน่ะบอกเขาขุดน่ะจ้อย คนปลุยๆนะจ้อย
เออ
เขาจะหา
แม่น
โอ้ย น้ำ น้ำ
ต้นเสือกระตาโพดโพ
มันบ่อึดหน่อไม้อีกยัง มันบ่อึดหน่อไม้ ห้วยคือน่ะ คือว่าญาติกัน
ลาแล้วพี่น้อง ฝากติดตามช่องสาวจ่อยคือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ พบกันคลิปหน้า สบายดี ไปแล้วพี่น้อง บ๊ายบาย